อะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 4 กับช่องอันวริสากันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับ challenge ที่มีชื่อว่าฆ่าทุกคนที่ไม่ใส่เสื้อสีน้ำตาลนั่นเองค่ะเย้ซึ่งในวันนี้เราอยู่กับโพคาฮอนทัสนั่นเองค่ะโอ้โหแล้วดูเหมือนว่าที่เมืองนี้นี่จะคนน้อยมากเลยนะคะแต่มีป้าคนนี้ตลอดป้าคนนี้นี่คืออยู่ทุก EP เลยมั้งคะเนี่ยไหนดูซิโอ้ เป็นสีส้มนะคะไม่ใช่สีน้ำตาลแบบนี้ก็เสร็จโจรสิคะโดนแน่นอนนะคะคุณป้ามาค่ะมาประเดิมเป็นรายแรกให้โพคาฮอนทัสหน่อยดิค่ะมาโดนบันท้าย เห็นง้างขาแล้วก็โอ้โห ใจระทวยเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เมื่อกี้นี่คือแบบเกือบสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเนี่ยจะวิ่งหนีไปไหนนะคะคิดว่าจะเตะด่างดิฉันแล้วจะวิ่งหนีไปได้เลยค่ะดิฉันไม่ยอมหรอกนะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะฉันจะไม่ปล่อยให้ป้าเนี่ยรอดไปได้อย่างแน่นอนนะนี่แน่มาโดน แทงเข้าไปเต็มๆเลยนะคะถึงกับไส้ไหลเลยก็ตาถลนเลยทีเดียวโอ้โหดิฉันเพิ่งสังเกตว่าตาซิมมันถลนออกมาขนาดนี้เลยอะน่ากลัวมากให้ตายเถอะทำไมสภาพถึงเป็นขนาดนี้กันเนี่ยโอ้โหโพคาฮอนทัสนี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยก็ฆ่าคนไงคะถามแปลกๆอ่ะ และแถวๆนี้มีคนอยู่นะคะคุณผู้ชายคนนี้นะคะคุณผู้ชายหัวหยิกใส่แว่นคนนี้นะอุ๊ยเราดูเหมือนว่าเขาจะมีสีน้ำตาลว่ะพวกแกโอ้โห เสื้อของเขานะคะมีลายสีน้ำตาลอยู่โอเครอดตัวไปนะคะและแถวนี้ดูเหมือนว่าจะมีคุณผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะโอ้ยแต่งตัวแซ่บมากคิดว่าแซ่บเกินหน้าเกินตาเนี่ยแล้วจะรอดไปได้เหรอคะไหนดูซิว่ามีสีน้ำตาลหรือเปล่าเฮ้ยหนังยางเขาไม่ใช่สีน้ำตาลนะอย่างนี้ก็โดนละสิมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณพี่บอกแล้วไงว่าให้ใส่สีน้ำตาลไม่ใช่สีส้มสักหน่อยอ่ะนี่แหละบังอาจนักนะอุ้ยคิดว่าแต่งตัวแบบนี้แล้วจะเด่นเกินหน้าเกินตาของโพคาฮอนทัสได้หรือคะโอ้โห เถื่อนมากๆเลยอุ้ยแล้วตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีพนักงานขายอยู่นะคะไหนดูซิว่าเขาเนี่ยมีสีน้ำตาลหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มพนักงานเนี่ยก็ต้องหาอะไรใส่สีน้ำตาลมาเข้าใจไหมคะไม่งั้นก็จะไม่รอด ป้าคะขอโอเลี้ยงแก้วนึงค่ะอุ๊ยทำไมโอเลี้ยงมันถึงขมขนาดนี้คะฉันไม่ยอมนะ <laughs> โอเลี้ยงก็ต้องขมปะแกวีแล้วดูเหมือนว่าเขาเดินมาที่หลังร้านนะคะแล้วยังไงต่อ เฮ้ยโอ้โหปิดร้านใส่หน้าโพคาฮอนทัสแบบนี้โพคาฮอนทัสไม่ยอมแน่นอนค่ะนี่แน่จับเลยค่ะจับกลับหัวเสร็จปุ๊บแล้วก็โอ้โห ทะลุหลังคา <laughs> ทะลุหลังคาไปเลยเลยก็ค่ะชีโดชีเดอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่แน่เพิ่งอาจอยากปิดร้านใส่หน้าโพคาฮอนทัสดีนะก็เจอแบบนี้สักหน่อยแล้วเป็นไงล่ะเฝ้าร้านไปเลยนะแกนะโอ้โห เป็นผีแบบว่าชีโดชีเดเฝ้าร้านค้าไปเลยนะคะณจุดนี้อุ้ยมีคุณผู้ชายคนนี้นะอุ้ยแล้วดูเหมือนว่ารองเท้าเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ้าวโหทำไมคนนี้ถึงแต่งตัวเต็มขนาดนี้คะถามจริงเหอะกลัวไม่มีสีไหนฮะกลัวไม่มีสีน้ำตาลอุ้ยแล้วเขามีสีน้ำตาลว่ะเฮ้ยเอาว่าคือปกติแล้วคุณผู้ชายคนนี้ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้มาก่อนเลยนะแต่วันนี้เขาเอาสีน้ำตาลมาด้วยว่ารอดเฉย เจคนนี้จะรอดไหมคะทำไมมีแต่คนรอดเนี่ยวันนี้เฮ้ยแต่เจคนนี้ดูสีสันเยอะแต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีสีน้ำตาลเลยนะคะเอ้ยหรือว่าเจคนนี้จะไม่รอดเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหที่ผ้าโพกหัวมีสีน้ำตาลนิดนึงนะคะนี่คือจะมีแต่คนรอดใช่ไหมคะเนี่ยไหนดูซิคุณผู้ชายเฮ้ยคนนี้ไม่มีคนนี้ไม่มีแน่นอนแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะโอ้โหตรงส้นเขาเป็นสีน้ำตาลและเจคนนี้ก็รองเท้าสีน้ำตาลค่ะโอ้โห ไม่ได้ฆ่าใครแล้วมั้งเนี่ยเอาจริงๆโอ้โหทำไมทุกคนต่างใส่สีน้ำตาลมาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนนี้ค่ะคนนี้เป็นคู่แค้นของราพันเซลเอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีสีน้ำตาลฮันแน่เอ้ยแต่เดี๋ยวนะรู้สึกว่าตรงขอบรองเท้ามันเป็นสีน้ำตาลปะเออมันเป็นสีน้ำตาลว่ะรอดเฉย คุณผู้ชายค่ะแก้ผ้ามาแบบนี้ไม่รอดแต่เข็มขัดเขาเป็นสีน้ำตาลว่ะรอดอีกละอ่ะคนที่แน่ๆว่าไม่มีสีน้ำตาลนะคะก็คือคุณตำรวจเนี่ยแหละคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วเด้อไม่เหลือใครให้ฆ่าเลยเด้ออุ้ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณตำรวจมาให้ฉันเนี่ยจัดการซะดีๆไม่กันนะคะดิฉันจะไม่ได้ฆ่าใครเลยค่ะนะจุดๆนี้นี่แน่เรียกฮอมาเลยนะคะชอบเรียกฮอมาจับฉันดีนักอะกระโดดหอทุ่มไปเลยสิโอ้โหเถื่อนมากคุณยมนี่คือแบบกุมขมับเลยค่ะณจุดๆนี้โอ้โห มันเริ่มมีคนมาแล้วว่ะคุณยายคนนี้นะคะดูทรงแล้วน่าจะไม่มีหรือเปล่าน่าจะไม่มีสีน้ำตาลโอ้โหต้องโดนแล้วไหมคะต้องโดนแล้วไหมแหมแต่งตัวเด่นจังเลยนะคะคิดว่าจะลอดเนื้อมือของโพคาฮอนทัสได้อย่างนั้นน่ะหรอนี่แน่นี่แน่โอ้โห แทงจนไส้ไหลอุ๊ยแล้วคุณตาก็เอากับเขาด้วยอีกคนนึงเหรอคะทำไมถึงไม่ใส่สีน้ำตาลฮะทำหน้าอ้อนวอนยังไงเนี่ยก็ไม่รอดหรอกนะคะนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห lightsaber สุดโหดของนางนี่มันโหดจริงๆแล้วคุณดาราคนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นดาราดังเนี่ยโพคาฮอนทัสก็จะไม่ปล่อยไปหรอกนะคะต้องโดนแน่นอนน่ะ
นี่ไอ้โรคจิต เลิกฆ่าคนสักทีได้ไหมอ่ะฉันเริ่มจะเบื่อแล้วนะเนี่ยทำไมถึงทำแต่คอนเทนต์แบบนี้ล่ะเนี่ย
โอ้ยก็คนดูชอบนี่นะ คนดูชอบหรือคนเล่นชอบค่ะเอาดีๆมานี่เลยนะพ่อหนุ่มน้อยทำไมไม่รู้จักใส่เสื้อสีน้ำตาลต้องให้ฉันสั่งสอนอีกแล้วสินะอุ๊ยวันหลังก็หัดใส่เสื้อสีน้ำตาลมาเข้าใจไหมแล้วคุณป้าคนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะคะตรงนี้เป็นสีทองเนาะเสียใจด้วยนะคะคุณป้าถึงแม้ว่ากระดุมทองของคุณป้าจะขึ้นสนิมแล้วก็เหมือนสีน้ำตาลคล้ายๆก็ตามอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่สีน้ำตาลอยู่ดีนะคะมันแค่คล้ายน่ะโอ้โหปากฉีกตุยเลยคุณตำรวจค่ะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะมาให้โพคาฮอนทัสจัดการซะดีๆวันหลังเนี่ยก็หัดทำยูนิฟอร์มให้มัน oh my god ให้มันมีสีน้ำตาลบ้างเฮ้ยเพิ่งเคยเจอนะคะเนี่ยเพิ่งเคยเจอตำรวจมี skill ในการแบบป้องกันตัวเองอะปกติตายง่ายมากตำรวจตายง่ายมากแล้วเดี๋ยวนะจะมาทำอะไรน่ะไม่ยอมหรอกนะนี่คุณตำรวจจะมาจับฉันทำไมล่ะเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะไม่ว่ายังไงอะฉันก็สามารถแหกคุกได้อยู่แล้วนะคุณตำรวจนี่สงสัยว่าจะชอบเล่นฮอใช่ไหมล่ะคะดังนั้นเนี่ยมาเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะเรียกฮอมาจัดการคุณตำรวจเองโอ้โห เถื่อนมากเลยนะคะฆ่าตำรวจด้วยฮอและเจคนนี้ไม่รอดแน่นอนนะคะดูเหมือนว่าจะไม่มีเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ๊ยคุณโยมอย่าทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ยฉันกำลังจะจัดการคนที่ไม่ใส่เสื้อสีน้ำตาลเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหสภาพนี่คือช้ำเลือดช้ำหนองมากเลยนะคะเนี่ยไอโพคาฮอนดอยเอ้ยนี่แน่นี่แน่ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะโอ้โห โดนยมทูตสั่งสอนนะคะนี่เห็นว่าคุณยมทูตมีสีน้ำตาลนะคะเนี่ยดิฉันเลยไม่ทำอะไรอ่ะโอ้ ไม่งั้นนะโดนและบอกเลยมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะอีเจ๊คิดว่าฉันเนี่ยจะยอมปล่อยไปโอ้ my god อีเจมันหลบได้ว่ะอีเจมันหลบได้แบบนี้นี่ฉันไม่ยอมแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวเดินมาทำอะไรนะโอ้ my god แกเขาตบหน้าฉัน เขาตบหน้าฉันคิดว่าฉันจะยอมเหรอจะวิ่งหนีไปไหนพวกเขาทัดไม่ต้องวิ่งหนีไปสู้มันค่ะไปสู้มันแหมอีเจ คิดว่าตัวเองดีนักเหรอโอ้โห เตะดากเข้ามาเต็มๆเลยไม่ได้ค่ะไม่ว่ายังไงฉันจะไม่ยอมอย่างแน่นอนเจ๊จะต้องตายด้วยน้ำมือของฉันไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยฉันจะทรมานเจ๊ก่อนนี่เจ๊หน้าตาไม่สวยแบบนี้เนี่ยยังไงก็หาแฟนไม่ได้หรอกนะรีบๆตายไปก็ดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวแก่ตัวไปไม่มีคนดูแลก็ไม่รู้ด้วยโอ้โหแรงไปไหมแรงเกินไปไหมอ่ะอีโพคาฮันทัสเดี๋ยวฉันจะตบแกแล้วเนี่ย <laughs> แรงเกินโอ้โหแล้วตอนนี้นะคะเขาทะเลาะกันเนี่ยโอ้โหเกิดการต่อสู้กันขึ้นนี่แน่นี่แน่มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะอีเจอีโพคาฮอนทัสหยุดเดี๋ยวนี้โอ๊ยโอ๊ยเธอทำอะไรนะโอ๊ยนี่แน่นี่แน่อีเจ๊โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยงงไปหมดเลยค่ะตอนนี้ <laughs> โอ้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครเนี่ยจะเป็นคนชนะนี่แกว่าฉันไม่สวยอย่างนั้นเหรอโอ้ย แล้วเขาชนะเราอะแก สงสัยว่าเขาจะมี skill การแบบต่อสู้มากกว่าเราอะเขาก็เลยแบบขัดขวางได้ทุกอย่างเลยอะให้ตายเถอะไม่ได้นะคะไม่ได้ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะคะแล้วตำรวจคือไม่สนใจอะไรตรงนี้เลยโอ๊ยตายแล้วโอ้โหเหม่งนี่แตกไปแล้วนะคะตาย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 เจคนนี้นี่มันยังไงคะเนี่ยนี่มันยังไงคะเนี่ยไม่ว่ายังไงฉันจะต้องจัดการมันให้ได้ไม่ว่าฉันจะต้องใช้ฮออีกกี่ลำ กระโดดอีกกี่ครั้งหรือว่าแทงอีกกี่ครั้งโอ๊ยตำรวจยังมาจับได้ไหมเนี่ยฉันต่างหากที่เป็นผู้ถูกกระทำอ่ะดูสภาพหน้าฉันก่อน <laughs> ดูสภาพหน้าก่อนว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะถามแค่นี้จับผิดคนหรือเปล่าคะถามจริงเหอะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะอีเจ๊ท่าไม้ตายของฉันเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอเค เมื่อกี้เหมือนแบบหลุมศพมาต้อนรับดิฉันยังไงก็ไม่รู้ว่าตอนเห็นบาซูก้า <laughs> โอ้ยตายแล้วตำรวจก็บอกแล้วว่าดิฉันเป็นผู้ถูกกระทำ <laughs> โอ้จะมาจับฉันทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลยนะคะณจุดๆนี้ไปลูกจิกหัวมันโอ้โหมันหลบได้มันหลบได้ดิฉันจะถอดวิกมันสักหน่อยทำไมมันถึงหลบได้คะเนี่ยไม่ได้การละดิฉันจะทำยังไงดีไม่ว่ายังไงเนี่ยแกก็ต้องตายด้วยน้ำมือฉันฉันโมโหมากเลยนะฉันจะจัดการทรมานแกก่อนที่แกจะตายแกต้องโดนฉันทำร้ายร่างกายอย่างแสนสาหัส โมโหโมโหแล้วเด้อนี่แน่อีโพคาฮอนทัสโอ้ยมันตบหน้าเราอีกแล้วคือตอนนี้เราทำอะไรเขาไม่ได้เลยแต่ว่าเขาทำเราเยอะมากมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะฉันน่ะไม่ยอมหรอกนะโอ้ my god เขาหลบได้แล้วเดี๋ยวนะนี่ดิฉันโดนดึงวิกโอ้ โอ้ my god เขาดึงวิกดิฉันหลุดเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้หัวดิฉันล้านแล้วให้ตายเถอะไม่ว่ายังไงนะฉันจะต้องดึงวิกแกให้ได้ก่อนที่แกจะตุยอย่าเพิ่งไปกลัวมันโพคาฮอนทัสไม่ต้องไปกลัวอย่าไปกลัวมันมันก็แค่อีผู้หญิงกระจอกคนหนึ่งจัดการมันดึงหัวมันดึงวิกมันออกมาลูกดึงออกมามาโอ้อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ดึงเอาโอ้โหแล้วเขาออกกำลังกายตอนหน้าโพคาฮอนทัสเธอทำให้ฉันผิดหวังไม่ได้ละไม่ได้ละมานี่เดี๋ยวนี้เลยเธอเนี่ยต้องมาหัวล้านเป็นเพื่อนฉันไม่ว่ายังไงก็ตามแกนี่จะมาถอดวิกฉันอย่างงี้ไม่ได้นะคะโป๊ะหมดโอ้โหแล้วเราถอดวิกเขาไม่ได้ อีกแล้วทำไมวะทำไมมันโหดจังวะอีผู้หญิงคนนี้อ่ะฉันไม่ยอมแล้วฉันจะไม่ยอมไม่ว่ายังไงฉันจะต้องดึงผมแกออกให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามอะนะแกจะต้องโดนต้องโดนต้องโดนไม่ยอมไม่ยอมตอนนี้คือแบบเอาชนะแหละคุณผู้ชมไม่ว่ายังไงมันนี่เดี๋ยวนี้เลยโอ้ยหลบได้อีกแล้วเหรอเดี๋ยวเกินไปป่ะแกจะโหดเกินไปแล้วอ่ะฉันจะดึงไปเรื่อยๆไม่ว่ายังไงอ่ะมาก็ให้มันรู้กันไปดิว่าเราเนี่ยจะดึงโอ้โห มันเตะเป้าดิฉันค่ะคุณผู้ชมแล้วยังไงแล้วยังไงไม่ทำแบบนี้ไม่ได้แกฉันจะใส่สูตรไม่ว่ายังไงก็ตามแกต้องอยู่ที่นี่แกห้ามหนีฉันไปไหนไม่ได้นี่มันเกินไปมันเกินไปไม่นะ คุณผู้ชมใช้สูตรก็ไม่ได้อะโอ้โห ตายละตายแล้วแล้วมันก็หนีไปจนได้ทิ้งดิฉันไว้อยู่สภาพนี้อย่างเจ็บแค้นสาหัสโอ้ยตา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 ยโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โพคาฮอนทัสด้วยนะคะเดี๋ยวโพคาฮอนทัสจะเอาเงินไปซื้อวิกใหม่นะคะโอ้ยน่าสงสารมากคลิปนี้